สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามแล้วก็เพื่อนใหม่ทุกๆคนนะครับ พบกันกับการเรียนรู้สูตรหวยรัฐบาลนะครับ งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับ หรือว่างวดหน้านั่นเอง เดี๋ยวคลิปนี้นะครับ เราจะมาดูแนวทางการคำนวณตัวเลข สาม ตัวท้ายรางวัลที่หนึ่ง และ สอง ตัวล่างรัฐบาลกัน นะครับนำไปพิจารณาในการเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเอง สูตรนี้นะครับ เวลาเราคิดออกมาแล้วทุกงวดจะได้งวดละ สาม ชุดเท่านั้นเองนะครับ สาม ชุดนี้ก็จะมีชุดหนึ่งนะครับ ที่ออกตรงกับสลากกินแบ่งรัฐบาลแบบนี้ นะครับ หกเก้าศูนย์ ห้าเก้าสาม นะครับ ห้าศูนย์สี่ งวดที่ผ่านมานะครับ เลขเกือบจะออกซ้ำเลขเก่านะครับ มีเปลี่ยนแค่หลักหน่วยหลักเดียวเท่านั้นเองนะครับ ห้าศูนย์สี่ ก็เป็น ห้าศูนย์สาม นะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูสูตรนี้กันนะครับ เรามาดูว่าวันที่ สิบหก กรกฎาคมนะครับ เลขที่เราคำนวณได้จะเป็นเลขตัวไหนบ้าง นะครับ ใครที่ชอบคิดชอบคำนวณตัวเลขนะครับ ลองศึกษาวิธีการคิดกับคำนวณนะครับ ฝึกคิดฝึกคำนวณไปพร้อมๆกัน นะครับ ผมจะทำตัวอย่างให้ดูนะครับ จากวันที่ หนึ่ง มิถุนายนนะครับ งวดนั้นที่ออกคือเลข ห้าเก้าสาม กับ สี่สอง นั่นเอง นะครับ เวลาจดเลขเวลาคำนวณทุกครั้งนะครับ รางวัลที่หนึ่ง สอง ตัวล่าง เลขหน้าครั้งที่หนึ่งที่สองห้ามสลับกันนะครับ เลขท้ายเช่นกัน หนึ่ง สอง ห้ามสลับกัน นะครับ วิธีการตั้งตัวเลข ให้ทุกคนนะครับนำปีพศมาตั้งทำนะครับ ในตำแหน่ง สาม ตัวข้างหลังคือ ห้า หก เจ็ด นั่นเอง อันนี้จะเป็นหลักร้อย หลักสิบ และก็หลักหน่วย นะครับ ทุกหลักเลยนะครับ ตั้ง ห้า หก เจ็ด เป็นปีพศนั่นเอง ทีนี้ตำแหน่งที่เราต้องจำนะครับ ไปดูที่หลักร้อยก่อน จุดที่เราต้องใช้ในการคำนวณนะครับ ให้ไปดูเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหลักหน่วยตรงนี้ ไปบวกเลขท้ายครั้งที่หนึ่งหลักร้อย ทุกครั้งเราใช้จุดนี้บวกกัน และอีกจุดหนึ่งไปดูหลักสิบครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง ทุกครั้งเลยนะครับ จำจุดไว้ให้ดีนะครับ ใช้จุดนี้ตลอดนะครับ ฟังหลักสิบให้วงไปที่หลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่ง บวกหลักหน่วยสองตัวล่างรัฐบาลตรงนี้ทุกครั้ง แล้วอีกจุดหนึ่งไปดูหลักสิบครั้งที่สองเลขท้ายตรงนี้ หลักสิบใช้จุดนี้ทุกครั้ง นะครับ หลักหน่วยหลักสุดท้ายนะครับ ให้ทุกคนนะครับวงไปที่หลักแสนของรางวัลที่หนึ่ง แล้วดูเลขล่างนะครับสองตัวล่างรัฐบาลหลักหน่วยตรงนี้ไปบวก หลักหน่วยครั้งที่สองของเลขหน้านะครับ ตรงนี้บวกกัน นะครับ นี่คือจุดตำแหน่งที่เราต้องใช้ในการคำนวณทุกงวดนะครับ หลักร้อยใช้จุดนี้ หลักสิบใช้จุดนี้ หลักหน่วยใช้จุดนี้ ต่อไปวิธีการตั้งตัวเลข สี่บวกสี่จะได้แปดให้มาตั้งตรงนี้ นะครับ เลขสามมาตั้งได้เลยนะครับ สามบวกสองได้ห้ามาตั้งตรงนี้ เลขสามมาตั้งได้เลย ตรงนี้เลขห้ามาตั้งนะครับ แล้วก็สองบวกสี่ได้หกมาตั้งตรงนี้ เสร็จสับเรียบร้อยวิธีการบวกเลขให้ทุกคนบวกลงมานะครับแปดบวกห้า สิบสาม สามบวกหกได้เก้า บวกให้เหลือตัวเดียวแบบนี้นะครับได้เท่ากับเลขสองนะครับสองเพิ่มเป็นสาม เป็นสี่ เป็นห้าแล้วก็เป็นหก มีทั้งหมดอยู่ห้าตัวนะครับหลักร้อยหลักสิบก็เช่นกันนะครับห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์นะครับสามบวกหกจะได้เก้า ศูนย์บวกเก้าได้เก้า เก้าเป็นศูนย์เป็นหนึ่ง เป็นสองแล้วก็เป็นสามแบบนี้ นะครับหลักสุดท้ายนะครับหลักหน่วยนะครับบวกกันได้สิบคือศูนย์นะครับหกบวกหกได้สิบสองก็คือสองนั่นเองบวกกันได้ สอง สาม สี่ ห้า หกแล้วก็เจ็ดนะครับสังเกตดีๆนะครับ หลักร้อยกับหลักสิบจะมีห้าตัวนะครับส่วนหลักหน่วยจะมีหกตัวนะครับจะมากกว่าตัวหนึ่งทีนี้ถ้าเราจับคู่กันหลักสิบหลักหน่วยจะได้ทั้งหมดสามสิบคู่ ถ้าเราไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลทั้งหมดคงเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะถ้าเกิดเราไปคูณหลักร้อยห้าตัวจะได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบชุดนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะตัดตัวเลขกัน เราจะตัดให้เหลือครึ่งหนึ่งก่อนคือสิบห้าคู่ นะครับ ให้เราดูตรงนี้ ให้ดูที่หลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักหมื่นของรางวัลที่หนึ่งตรงนี้นะครับเป็นปากกาสีน้ำเงินนะครับไปบวกหลักสิบสองตัวล่างรัฐบาลตรงนี้ สองจุดนี้บวกกันนะครับ สามบวกสี่นะครับจะได้เท่ากับเลขเจ็ดให้เรามาตั้งในตำแหน่งสุดท้ายตรงนี้ นะครับเราจะตัดที่หลักหน่วยก่อนนะครับมีหกตัวนะครับเราจะเอาออกไปครึ่งหนึ่ง เสร็จแล้วก็บวกกันนะครับเจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ตรงนี้ ทีนี้เลขสี่ตรงนี้นะครับ เอาไปตัดหลักหน่วยตรงนี้นะครับ แบบนี้เลขสี่เป็นเลขคู่ให้ทุกคนนะครับเลือกเลขคู่ออกมาเป็นตัวเด่นแบบนี้ สอง สี่แล้วก็หก ทีนี้เวลาจับคู่จะได้สิบห้าคู่ ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเลขจะเหลือแค่สามคู่เท่านั้นนะครับตามที่ผมได้ยกตัวอย่างให้ดูเมื่อสักครู่นี้นั่นเอง เราจะฟันธงหลักร้อยแค่ตัวเดียวหลักสิบแค่ตัวเดียวนะครับมาจับคู่กับสอง สี่ หกตัวนี้ นะครับตำแหน่งสุดท้ายหลักร้อยตัวนี้บวกกันได้แปด หลักสิบบวกกันได้สาม นะครับเสร็จแล้วก็บวกกันนะครับ แปดบวกเจ็ดนะครับจะได้เท่ากับสิบห้าก็คือห้า ห้าตัวแทนเป็นเลขศูนย์นะครับ ตัวนี้สามบวกเจ็ดได้สิบคือศูนย์นะครับศูนย์ตัวแทนเป็นเลขห้า คำว่าตัวแทนเนี่ยผมอธิบายทุกงวดนะครับผลบวกของห้านะครับเราเรียกว่าตัวแทนเลขนะครับผลบวกของห้านะครับ อย่างห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์ ศูนย์บวกห้าได้ห้านะครับตัวแทนเลขนะครับหรือว่าบวกห้านั่นเองนะครับ วิธีการเลือกฟันธงตัวเลข ให้เราเลือกนะครับตัวที่มาพร้อมกันนะครับข้างบนกับข้างล่างนะครับจะมีแค่ตัวเดียวทุกงวดแบบนี้ ฟันธงหลักร้อยไปที่ เลขห้า ฟันธงหลักสิบไปที่เลขศูนย์นั่นเอง สรุปแล้วเราก็จับเลขห้าศูนย์นะครับไปคู่กับสอง สี่ หกที่เราเลือกไว้นะครับ แบบนี้ นะครับก็จะเป็นเลข ห้า ศูนย์แล้วก็สองนะครับ ห้า ศูนย์แล้วก็สี่ ห้า ศูนย์ และก็หกเลขก็จะได้งวดละสามชุดแบบนี้ทุกงวด นำไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนั่นเองนะครับ หนึ่งมิถุนายนนะครับเราคำนวณออกวันที่สิบหกมิถุนายนงวดนั้นออกมาห้าศูนย์สี่นั่นเอง นะครับออกมาห้าศูนย์สี่แบบนี้เราตัดเลขถูกต้องนะครับห้า ศูนย์ และก็สี่นี่คือตัวที่ถูก สามตัวข้างหน้าเนี่ยเป็นลุ้นกันเอาเองนะครับดวงใครดวงมันนะครับผม งวดถัดไปนะครับเวลาเราจะไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลอีก นะครับเราก็ไปจดข้อมูลตามกองสลากออกมาให้ถูกต้อง นะครับนำปีพศมาตั้งในตำแหน่งสามตัวข้างหลังทำเหมือนเดิมทุกครั้ง จุดก็ใช้จุดเดิมนะครับหลักร้อยนะครับวงไปที่หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหน้า ไปบวกหลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายนั่นเอง นะครับนี่คือจุดสำคัญที่เราต้องจำนะครับทุกครั้ง แล้วก็หลักสิบครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง นะครับไปดูที่หลักสิบบ้าง วงไปที่หลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งหลักหน่วยสองตัวล่างรัฐบาลนะครับสองจุดนี้รวมแต้มกันแล้วก็หลักสิบครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง ทุกงวดนะครับใช้จุดนี้นะครับหลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักแสนรางวัลที่หนึ่ง หลักหน่วยสองตัวล่างไปบวกหลักหน่วยครั้งที่สองเลข หน้านั่นเองนะครับ วิธีตั้งตัวเลขทำเหมือนเดิมนะครับได้สิบสองก็คือสองนะครับตัวนี้เลขสองก็มาตั้ง สี่บวกหนึ่งจะได้ห้าก็มาตั้งตัวนี้เป็นเลขสองมาตั้ง นะครับ เลขห้ายกมาตั้งได้เลยนะครับหนึ่งบวกหกได้เจ็ดก็มาตั้ง แล้วก็บวกเลขลงมา ทำแบบนี้ทุกครั้งนะครับได้แปด บวกให้เหลือตัวเดียวก่อนนะครับได้ห้าเราก็เพิ่มแต้มเป็นหก เป็นเจ็ดเป็นแปดแล้วก็เป็นเก้ามีทั้งหมดอยู่ห้าตัวนะครับ ห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์นะครับสองบวกหกได้แปด บวกกันได้แปดนะครับแปดเป็นเก้า ศูนย์ หนึ่งแล้วก็สองนั่นเอง นะครับห้าบวกห้าได้สิบคือศูนย์นะครับเจ็ดบวกหกได้สิบสามนะครับ ศูนย์บวกสามได้สาม สามเพิ่มเป็นสี่ สี่เป็นห้าเป็นหกเป็นเจ็ดแล้วก็เป็นแปดแบบนี้ เวลาจับคู่กันก็จะเหมือนเดิมนะครับ หลักสิบหลักหน่วยนะครับจะได้สามสิบคู่ห้าตัวกับหกตัวนะครับทีนี้เราจะตัดให้เหลือครึ่งหนึ่งก่อนก็คือสิบห้าคู่ นะครับเราก็วงไปที่เดิมคือหลักหมื่นของรางวัลที่หนึ่งนะครับกับหลักสิบ สองตัวล่างรัฐบาลนะครับสองจุดนี้ให้บวกกัน หนึ่งบวกสามจะได้สี่นำมาวางในตำแหน่งสุดท้ายตรงนี้ แล้วเราก็บวกกันนะครับสี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ดคือหนึ่งนะครับ พอเราได้เลขหนึ่งแล้วนะครับตัวนี้จะเป็นตัวเลือกนะครับว่าหลักหน่วยเราจะเลือกตัวไหนนะครับแบบนี้เป็นเลขคี่นะครับเลือกไปที่เลขสามเลขห้าแล้วก็เลขเจ็ด เลขคู่เราจะไม่เอา นะครับ ทีนี้ขั้นตอนสุดท้ายนะครับจะเหลือแค่สามคู่ ตรงนี้สำคัญนะครับฝั่งหลักร้อยบวกกันได้สามนะครับ ฝั่งหลักสิบบวกกันได้แปด นะครับบวกกันนะครับสามบวกเจ็ดนะครับจะได้สิบคือศูนย์นะครับศูนย์ตัวแทนเป็นเลขห้าตัวนี้น่าจะพอเข้าใจนะครับเพราะว่าผลบวกของห้านั่นเอง นะครับแปดบวกเจ็ดได้สิบห้า ห้าตัวแทนเป็นเลขศูนย์เห็นไหมครับถ้าศูนย์ตัวแทนห้าถ้าห้าตัวแทนศูนย์หรือบวกห้านั่นเอง ทีนี้เรามาฟันธงตัวเลขกัน นะครับเลือกตัวที่มาพร้อมกันแบบนี้ นะครับฟันธงไปที่หลักร้อย เลือกตัวที่มาพร้อมกันนะครับฟันธงไปที่หลักสิบแบบนี้นำไปจับคู่หลักหน่วยที่เราเลือกไว้นะครับ ก็จะเป็นเลขห้า เลขศูนย์แล้วก็เลขสามชุดแรกนะครับ ห้า ศูนย์แล้วก็ห้าชุดที่สองนะครับแล้วก็ห้า ศูนย์ เจ็ดนั่นเอง แบบนี้ นะครับ งวดละสามชุดนะครับไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับวันที่สิบหกมิถุนายนออกงวดที่ผ่านมานั่นเอง ห้าศูนย์สาม นะครับเลขทุกตัวมีที่ไปที่มานะครับทุกคนสามารถคิดเองทำเองได้เห็นไหมครับถ้าเราตัดเลขถูกต้อง นี่คือตัวที่ถูก นะครับสามตัวข้างหน้าไปลุ้นกันเอาเอง นะครับทีนี้สูตรการคำนวณนะครับเป็นเพียงแนวทางที่ทุกคนสามารถคิดเองทำเองนะครับ แต่บอกไว้ก่อนนะครับผมไม่ได้รู้นะว่าเลขตัวไหนจะออกหรือไม่ออกนะครับ ทีนี้ถ้าจะตัดเลขให้เหลือแค่สามชุดแบบนี้ทุกงวดนะครับ ทุกคนจะต้องรู้จุดนี้เพิ่มเติมเข้าไป นะครับมีวิธีคิดวิธีคำนวณนะครับแต่ถ้าทำให้ดูตอนนี้นะครับอาจจะเป็นการชักชวนหรือว่าแนะนำให้ทุกคนไปเล่นกันนะครับ เอาเป็นว่าใครชอบคิดชอบคำนวณตัวเลขนะครับ อยากได้สูตรไปคิดเองนะครับผมจะส่งไปให้จะมีรายละเอียดวิธีคิดทุกจุดทุกตำแหน่งนะครับรวมถึงจุดนี้ด้วย นะครับสนใจอยากได้สูตรไปคิดเองนะครับให้ติดต่อมาเบอร์นี้ได้ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สอง เก้า ห้า ศูนย์ สี่ นะครับเบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ ของทางช่องเรานั่นเอง นะครับใครที่อยากจะคิดเป็นทำเป็นนะครับติดต่อเข้ามาได้นะครับ หรืออยากจะพูดคุยกันก็โทรมาได้เช่นกันเบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วยนะครับยินดีให้คำปรึกษาทุกท่าน นะครับผมทีนี้เรามาดูงวดหน้ากัน เรามาดูงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับทำเหมือนเดิมทุกครั้งนะครับตั้งห้า หก เจ็ดแบบนี้ นะครับห้า หก เจ็ดนะครับ ตำแหน่งเดิมนะครับที่เราต้องใช้นะครับไปดูที่หลักร้อยก่อนวงไปที่หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหน้ากับหลักร้อยครั้งที่หนึ่งเลขท้ายบวกกัน แล้วก็หลักสิบครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง นะครับ ฝั่งหลักสิบก็เหมือนเดิมนะครับจุดเดิมนะครับหลักหน่วย รางวัลที่หนึ่งหลักหน่วยสองตัวล่างรัฐบาลบวกกันแล้วก็หลักสิบครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง หลักสุดท้ายหลักหน่วยนะครับวงไปที่หลักแสนรางวัลที่หนึ่งหลักหน่วยสองตัวล่างบวกหลักหน่วยครั้งที่สองเลขหน้า เห็นไหมครับเราใช้จุดเดิมตลอดนะครับตั้งเหมือนเดิมนะครับได้หก นะครับตรงนี้เป็นเลขสี่นะครับสามบวกเก้าสิบสอง ตัวนี้เป็นเลขสี่ นะครับสี่มาตั้งได้เลยนะครับ ตัวนี้เก้าบวกห้าสิบสี่ก็มาตั้งตรงนี้ แล้วเราก็บวกลงมาแบบนี้ทุกครั้งนะครับ จดไว้ดูได้นะครับนี่คือ งวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนั่นเองนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่และก็ห้าอันนี้จะเป็นหลักร้อยนั่นเองนะครับสองบวกห้าได้เจ็ด สี่บวกหกได้สิบคือศูนย์นะครับบวกกันได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์และก็หนึ่งนี่คือหลักสิบงวดหน้านะครับ เก้า ศูนย์นะครับ เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สามและก็สี่นั่นเองนี่คือหลักหน่วยงวดหน้า หลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยนะครับทีนี้ถ้าจับคู่กันนะครับ หลักสิบหลักหน่วยจะได้สามสิบคู่ นะครับได้สามสิบคู่นะครับ เดี๋ยวจะตัดให้เหลือสิบห้าคู่ให้ดูว่าจะเป็นเลขตัวไหนบ้างเราก็ใช้ตัวนี้บวกกัน หลักหมื่นบวกหลักสิบสองตัวล่าง แบบนี้บวกกันได้เท่ากับสิบเอ็ดก็คือหนึ่งมาตั้งคู่กับเลขเจ็ดตัวสุดท้ายตรงนี้ นะครับหนึ่งบวกเจ็ดก็จะได้เท่ากับเลขแปด เพราะฉะนั้นวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับเลขแปดตัวนี้เป็นเลขคู่หลักหน่วยก็น่าจะเป็นเลขคู่ นะครับเลขคู่ที่จริงมีทั้งหมดอยู่ห้าตัวนะครับศูนย์ สอง สี่ หก แปดนะครับแต่เราไม่จำเป็นต้องเลือกทั้งหมด เราเลือกตัวที่มากับสูตรนี้นะครับเพราะว่าสูตรนี้ยังไม่ผิดนั่นเอง เลขคู่ก็จะเป็นเลขศูนย์ สองและก็สี่ นะครับทีนี้ถ้าเราจับคู่กันสิบห้าคู่ ผมจับคู่เป็นตัวอย่างให้ดูนะครับ หลักร้อยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่คือหลักร้อยนะครับหลักสิบ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับแล้วก็หลักหน่วยนะครับศูนย์ สอง สี่นั่นเอง นี่คือเลขสิบห้าคู่งวดวันที่ สิบหกกรกฎาคมนะครับ สิบหก กรกฎาคมนะครับหรือว่างวดหน้านั่นเองนะครับ ชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดู นะครับเลขทั้งหมดมีสิบห้าคู่ นะครับแต่บอกไว้ก่อนนะครับเลขไม่ไม่ได้ออกตามที่เราชอบนะครับเพราะฉะนั้น เลขสามชุดภายในนี้ที่เราเลือกออกมานะครับ เราต้องรู้จุดนี้ นะครับเราต้องรู้จุดนี้นะครับผมจะส่งสูตรไปให้คิดเองทำเองนะครับสำหรับใครที่ชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ อยากได้สูตรไปคิดเองก็ติดต่อเข้ามานะครับ นี่คือวิธีการคำนวณสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับ ทีนี้เราไปดูวิธีการคิดสองตัวล่างรัฐบาลกันบ้าง นะครับทำคล้ายๆกันนะครับเลขจะมีแค่สามชุดแบบนี้ นะครับหนึ่ง เจ็ดก็ถูก หก ศูนย์ก็ถูกนะครับสี่ สองก็ถูก สาม หนึ่ง งวดที่ผ่านมาก็เป็นแปด เก้า นะครับลองทำตามที่ผมแนะนำนะครับถ้าเราคิดถูกต้องเลขก็จะออกตามนี้เลยนะครับ แล้วเราก็จะมาดูว่าวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับสองตัวล่างจะเป็นเลขตัวไหนบ้าง นะครับผมจะทำตัวอย่างให้ดูเหมือนเดิมนะครับ ทำจากวันที่หนึ่งมิถุนายนนั่นเอง นะครับอันนี้เป็นสูตรสองตัวล่างรัฐบาลนะครับ วิธีการตั้งตัวเลขเราทำเหมือนเดิมนะครับเรานำปีพศมาตั้งทำสูตรที่ผมส่งให้ ทุกคนไปคิดเองทำเองเราก็จะให้ทั้งหมดนะครับทั้งสามตัวและก็สองตัวด้วยนะครับไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับไปลุ้นรางวัลกัน นะครับ ไปดูที่หลักสิบก่อนนะครับ หลักสิบนะครับตำแหน่งที่เราต้องใช้นะครับให้วงไปที่หลักหมื่น กับหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งตัวนี้บวกกัน นะครับแล้วอีกจุดหนึ่งก็ดูหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหน้านั่นเอง นะครับสูตรสามตัวกับสองตัวจะไม่เหมือนกันนะครับแต่ที่เหมือนกันคือตั้งตัวเลขปีพศนั่นเองแต่จุดการคำนวณไม่เหมือนกันนะครับ ไปดูที่หลักหน่วยบ้างหลักหน่วยนะครับเราใช้แค่ หลักร้อยกับหลักสิบครั้งที่สองเลขท้ายนั่นเอง ตั้งตัวเลขนะครับสามบวกห้าจะได้แปดนะครับตรงนี้เป็นเลขสี่ นะครับเจ็ดกับสามมาตั้งได้เลย แบบนี้นะครับแปดบวกห้า สิบสามนะครับสี่บวกหกได้สิบคือศูนย์นะครับบวกกันได้สาม สามเพิ่มเป็นสี่ เป็นห้าเป็นหกแล้วก็เป็นเจ็ดนะครับหลักสิบจะมีห้าตัวนะครับ หลักหน่วยบวกกันได้สองบวกกันได้เก้า บวกกันได้สิบเอ็ดคือหนึ่ง หนึ่งเป็นสองเป็นสาม เป็นสี่ เป็นห้าแล้วเป็นหกมีหกตัวนะครับ ห้าตัวกับหกตัวเนี่ยจับคู่จะได้สามสิบคู่เหมือนเดิม นะครับเราก็จะตัดให้เหลือสิบห้าคู่ นะครับทำคล้ายๆกันกับสูตรสามตัวนั่นเองนะครับ วิธีการตัดให้ไปดูที่ หลักแสนนะครับ หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งและหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหน้านั่นเองสามจุดนี้นะครับเป็นวิธีตัดนั่นเองนะครับห้าบวกสามได้แปด แปดบวกสี่ได้สิบสองมาตั้งตรงนี้ นะครับ บวกกันนะครับจะได้เท่ากับเลขเก้า เพราะฉะนั้นเลขเก้าตัวนี้เป็นเลขคี่นะครับเราก็เลือกไปที่เลขหนึ่ง เลขสามและก็เลขห้านั่นเองนะครับตัวเลขเก้าตัวนี้ไม่ต้องเอาไปนะครับเป็นตัวเลือกแค่นั้นเองหนึ่ง สาม ห้าจับคู่ได้สิบห้าคู่ นะครับสูตรสองตัวล่างก็จะมีแค่สามชุดเหมือนกันนะครับในขั้นตอนสุดท้าย ตำแหน่งตัวนี้สำคัญนะครับมีวิธีคิดนะครับบวกกันได้หกนะครับใครที่ได้สูตรไปแล้วนะครับไปนั่งคิดนั่งคำนวณด้วยตนเองได้ เพราะว่าหลักสิบเราจะฟันธงแค่ตัวเดียวออกมานะครับบวกกันได้สามนะครับ ตัวแทนเป็นเลขแปดนั่นเองนะครับผลบวกของห้านะครับ เรามาฟันธงตัวเลขเลือกตัวที่มาพร้อมกันแบบนี้ ฟันธงไปที่หลักสิบ เอาไปจับคู่กับหลักหน่วยที่เราเลือกไว้ก็คือสาม หนึ่ง สาม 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 ห้านั่นเอง สาม หนึ่ง สาม สาม แล้วก็สาม ห้านั่นเองนะครับเราก็ไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาล สามชุดเหมือนกันนะครับ วันที่หนึ่งมิถุนายนออกวันที่สิบหก เห็นไหมครับสาม หนึ่ง นะครับ ถ้าเราตัดเลขถูกต้องนะครับก็จะมีชุดหนึ่งที่ออกได้ แบบนี้ไปขึ้นเงินได้เลยนะครับไปขึ้นเงินได้เลยนะครับไม่ต้องลุ้นรางวัลที่หนึ่งนะครับเพราะอันนี้เป็นสูตรสองตัวล่างรัฐบาลนั่นเอง นะครับ งวดถัดไปนะครับเวลาเราจะคิดอีกไปจดข้อมูลตามที่ผมแนะนำให้ถูกต้องเลี้ยงให้ถูกต้องนำปีพศมาตั้งนะครับห้าหกเจ็ด ห้าหกเจ็ดนั่นเอง นะครับ ตำแหน่งเดิมนะครับหลักสิบวงไปที่หลักหมื่นรางวัลที่หนึ่งไปบวกหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งตัวนี้ และหลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหน้า นะครับฝั่งหลักหน่วยก็จุดเดิมนะครับเลขท้ายครั้งที่สองหลักร้อยกับหลักสิบ สองจุดนี้ใช้ในการคำนวณนั่นเองนะครับ หนึ่งบวกห้าจะได้หก นะครับตรงนี้เป็นเลขแปด สี่กับสองมาตั้งได้เลยนะครับสี่แล้วก็สองแบบนี้ บวกกันสิบเอ็ดคือหนึ่งบวกกันได้สี่นะครับบวกกันได้ ห้า หก เจ็ด แปดแล้วก็เก้านี่เป็นหลักสิบนะครับ สี่บวกห้าจะได้เก้าตัวนี้ได้แปดนะครับบวกกันได้เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งแล้วก็สองนี่คือหลักหน่วยนั่นเอง เวลาจับคู่ทุกครั้งก็จะได้สามสิบคู่ นะครับเราจะตัดให้เหลือครึ่งหนึ่งนะครับสิบห้าคู่นะครับ เราก็วงไปที่เดิมนะครับ ไปดูที่หลักแสนแล้วก็หลักหมื่นนะครับรางวัลที่หนึ่ง แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหน้านะครับสามจุดนี้ให้ทุกคนรวมแต้มกัน บวกเลขให้ถูกต้องนะครับห้าบวกหนึ่งได้หก หกบวกแปดได้สิบสี่มาตั้งคู่กับเลขเจ็ดตัวสุดท้ายตรงนี้ นะครับเวลาบวกกันนะครับก็จะได้เท่ากับเลขสิบเอ็ดก็คือหนึ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นเลขหนึ่งเป็นเลขคี่นะครับ เราก็ต้องเลือกเลขคี่ออกมาคือเจ็ด เก้าแล้วก็หนึ่งนั่นเอง สิบห้าคู่ นะครับเลขสามชุด เราต้องไปตัดที่หลักสิบมาแค่ตัวเดียวนะครับ ตำแหน่งนี้สำคัญนะครับบวกกันได้สิบเอ็ดคือหนึ่งนะครับ หนึ่งบวกเจ็ดได้เท่ากับเลขแปด แปดตัวแทนก็จะเป็นเลขสามนั่นเองนะครับผลบวกของห้านะครับ เราเลือกตัวเลขออกมาตัวที่มาพร้อมกันจะมีแค่ตัวเดียวทุกงวดนะครับก็คือเลขแปดนั่นเองนะครับ นำไปจับคู่กับเจ็ด เก้า หนึ่งที่เราเลือกไว้นะครับก็จะเป็นเลขแปด เจ็ด นะครับ แปด เก้าแล้วก็แปด หนึ่งนั่นเองนะครับ ออกไม่ออกถูกไม่ถูกไม่มีใครรู้นะครับเป็นเรื่องของอนาคตนะครับ สิบหกมิถุนาออกวันที่ หนึ่งกรกฎาคมนะครับออกแปด เก้านั่นเอง เห็นไหมครับ แปด เก้าถ้าเราตัดเลขถูกต้อง นะครับหวังว่าทุกคนคงจะพอทำได้นะครับนี่คือผลงานในงวดที่ผ่านมากับสูตรตัวนี้กัน นะครับผม ทีนี้เรามาดูงวดหน้ากัน เรามาดูงวดวันที่ สิบหกกรกฎาคมนะครับ นี่คือข้อมูลที่ออกงวดที่ผ่านมากับแปด เก้าและก็ห้าศูนย์สามนั่นเองนะครับเตรียมปากกาไว้จดได้นะครับว่าเลขวันที่สิบหกกรกฎาคมมีเลขตัวไหนบ้าง ปีพศมาตั้ง นะครับวงไปที่หลักหมื่นกับหลักร้อยรางวัลที่หนึ่งนะครับ แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งเลขหน้า วงไปที่เลขท้ายครั้งที่สองหลักร้อยกับหลักสิบนะครับ เวลาไปทำเองนะครับใช้จุดนี้ทุกครั้งแบบนี้ สามบวกห้าจะได้แปด แล้วก็เลขเก้านะครับหกกับสี่นะครับมาตั้ง แบบนี้ บวกกันได้สามนะครับบวกกันได้ห้า บวกกันได้แปดนะครับแปดเป็นเก้าเป็นศูนย์เป็นหนึ่งแล้วก็เป็นสองนั่นเอง นี่คือหลักสิบ สองตัวล่างรัฐบาลงวดวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับจดไว้ดูได้นะครับ หก ห้า สิบเอ็ดคือหนึ่งนี่บวกกันได้สิบคือศูนย์นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าและก็หกนี่คือหลักหน่วยนั่นเอง นะครับ ถ้าจับคู่กันก็จะเป็นสามสิบคู่ นะครับเราไม่ต้องไปเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลทั้งหมดนะครับ สิบห้าคู่นะครับวิธีการตัดเราก็ไปดูที่ หลักแสนหลักหมื่นและก็หลักหน่วยครั้งที่หนึ่งนะครับตรงนี้รวมแต้มกันนะครับ สี่บวกสามได้เจ็ดนะครับเจ็ดบวกเก้าได้สิบหกก็คือหกนั่นเอง นะครับ บวกกันนะครับ ได้เท่ากับเลขสิบสามก็คือสามนะครับเพราะฉะนั้นวันที่สิบหกกรกฎาคมนะครับหลักหน่วยสองตัวล่างรัฐบาลนะครับ ตามสูตรแล้วนะครับตัวนี้จะเป็นเลขคี่ เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นเลขคี่ที่ออกได้นะครับเลขคี่มีห้าตัวนะครับหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด เก้านะครับ แต่เราเลือกตัวที่มากับสูตรก็พอนะครับหนึ่ง สามและก็ห้าเพราะว่าสูตรนี้ยังไม่ผิดนั่นเองนะครับลองไปเช็คดูได้ นะครับลองไปทำดูได้นะครับผม จับคู่ได้สิบห้าคู่ สิบห้าคู่ผมจับคู่เป็นตัวอย่างให้ดูเหมือนกันนะครับแปด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง นี่คือหลักสิบนะครับหลักหน่วยครับหนึ่ง สาม ห้าที่เราเลือกมานะครับ อันนี้เป็นสองตัวล่างรัฐบาลนะครับงวดวันที่สิบหก กรกฎาคมนะครับหรือว่างวดหน้านั่นเอง หก เจ็ดนะครับเลขสิบห้าคู่ ชอบตัวไหนก็ลองพิจารณาดูนะครับผม แต่ก็บอกไว้ก่อนนะครับอย่างที่บอกไว้นะครับเลขไม่ได้ออกตามที่เราชอบนะครับถ้าเราเลือกทั้งหมดก็ค่อนข้างจะเยอะอยู่นะครับ แต่เลขเราจะเลือกมาแค่สามชุดเท่านั้น นะครับเราต้องรู้จุดนี้ นะครับเราจะฟันธงแค่ตัวเดียวนะครับมาจับคู่กับหนึ่ง สาม ห้าตรงนี้ นะครับหนึ่ง สามและก็ห้าตรงนี้นะครับ เราจะเลือกตัวไหนดีนะครับ ตรงนี้จะเป็นคำตอบนะครับสูตรที่ส่งไปให้จะมีวิธีบอกว่าตัวไหนบวกกันนะครับ สามตัวก็เช่นกันนะครับ สามตัวก็เช่นกันนะครับ ศูนย์ สอง สี่นะครับที่เราเลือกออกมานะครับศูนย์ สองแล้วก็สี่นี่คือหลักหน่วยนั่นเองนะครับ หลักร้อยกับหลักสิบเราจะเลือกตัวไหนมาวางข้างหน้า นะครับตัวนี้จะเป็นตัวตัดสินนะครับสูตรที่ส่งไปจะมีวิธีบอกว่าตัวไหนบวกกันมาวางตัวไหนบวกกันมาวาง นะครับถ้าจับคู่กันนะครับ สิบห้าคู่ถ้าสามารถที่จะไปเสี่ยงได้ก็ตามนี้ นะครับนี่คือสามตัวท้ายรางวัลที่หนึ่งนะครับและนี่คือสองตัวล่างรัฐบาลอันนี้เป็นเลขชุดนั่นเอง นะครับผมถ้าชอบเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับสูตรนี้นะครับเราสามารถนำไปพิจารณานะครับ ในการตัดสินใจได้นะครับแล้วก็ต้องแล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะคิดไม่เป็นนะครับเพราะว่าสูตรที่ผมส่งไปให้นะครับผมช่วยให้คำแนะนำนะครับช่วยดูแลด้วย นะครับสนใจก็ทักเข้ามานะครับศูนย์ เก้า ห้า สอง สี่ สอง เก้า ห้า ศูนย์ สี่นะครับเบอร์นี้จะเป็นเบอร์ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ทักมาทางไลน์ได้นะครับใครไม่มีไลน์ก็โทรมาได้เช่นกันเบอร์นี้จะเป็นเบอร์โทรด้วยโทรมาคุยกันก่อนได้ นะครับ ค่าครูเราคิดงวดละเก้าสิบเท่านั้นเองนะครับติดต่อก่อนได้ก่อนนะครับเราจะสรุปเลขให้ไปเลือกสลากกินแบ่งรัฐบาลด้วยนะครับไปเลือกเอาไว้แต่เนิ่นใกล้ๆจะหายากมากนะครับผม ช่องของเรานะครับสนับสนุนให้ทุกท่านเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับห้ามนำไปเล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับผม ชอบคิดชอบคำนวณก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe นะครับเวลามีสูตรดีจะได้รับการแจ้งเตือนรับข้อมูลก่อนใครๆนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านและครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังสมปรารถนานะครับ ขอให้โชคดีมีโชคถูกรางวัลกันทุกๆงวดเลยนะครับผม คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ